ตายแล้วไปไหน กูยังไม่เคยตายอะนะ ถ้าตามหลักความเชื่อของอาจารย์ตายแล้วไปเกิดห้าคติที่ไปนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดาอันนี้แล้วแต่คนจะมีความศรัทธาในการเชื่อของแต่ละคนแต่ละศาสนาไม่เหมือนกันให้พิจารณาเอาตามเหตุผลของตนเองแต่ถ้าในหลักศาสนาพุทธเนี่ยคือตายแล้วไปเกิด นำไปสู่การเกิดเสมอ ตายแล้วเราสามารถเกิดใหม่ได้ไหมได้ ได้หมด อาจารย์มีคำแนะนำอะไรให้เด็กมหาลัยที่ต้องเจอแรงกดดันจากครอบครัวให้เรียนเก่งหรือประสบความสำเร็จทำหน้าที่ของเรา เราไม่ต้องไปรับแรงกดดันของใครมาเป็นแรงกดดันของตนเองทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น เราทำหน้าที่สี่อย่างเพื่อพ่อแม่หนึ่งมีความเมตตาต่อเขาคือปรารถนาดีกับเขาเขาตั้งเป้าหมายไว้ให้เราเราปรารถนาดีกับเขาด้วยการตั้งใจในการทำให้กับเขาให้สำเร็จประสบความสำเร็จเขาตั้งเป้าหมายสูงเราไม่ต้องสนใจว่าเป้าหมายสูงขนาดไหนหน้าที่เราทำไปในปัจจุบันขณะนี้ให้ดีที่สุดมันจะถึงไม่ถึงไม่ต้องไปกังวลทำให้เต็มที่ในปัจจุบันเท่านั้นพอนี่เรียกว่าปรารถนาดีกับเขาปรารถนาดีกับเขาคืออะไรเขาปรารถนาให้เราทำแบบนี้เราตอบสนองต่อความปรารถนาของเขาเขาส่งให้เรามาเรียนเพื่อจะเป็นอันนั้นอันนี้ถ้าเราตัดสินใจในการเรียนแล้วเลือกแล้วเรียนให้เขาด้วยการปรารถนาดีกับเขาสองคือความกรุณากรุณาคืออะไรลงมือในการช่วยเหลือเขาช่วยเหลือเขาคืออะไรตั้งใจในการทำความภาคความเพียรตั้งใจในการเรียนหนังสือเพื่อทำให้ประสบความสำเร็จตามสิ่งที่เขาตั้งเป้าไว้แต่ถ้ามันไม่สำเร็จล่ะไม่เป็นไรเราทำปัจจุบันให้ดีพออย่าไปเครียดคัดว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้มันเป็นได้ก็ดีเป็นไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเขาจะเข้าใจก็ดีไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรแต่ตัวเราเองต้องเข้าใจตัวเองให้ได้อย่าให้คนอื่นมาเป็นตัวกดดันในชีวิตเราจนเกิดความเครียดคัดเด็กทุกวันนี้เป็นซึมเศร้าเพราะจะพยายามทำตามความพอใจของคนอื่นจนลืมกลับมาดูตัวเองว่าในขณะนี้เรามีความทุกข์หรือมีความสุขดังนั้นอย่าปล่อยให้ตัวเองเนี่ยเกิดความทุกข์เอาความสุขใส่ตัวเองแต่ต้องใส่ด้วยสติสัมปชัญญะด้วยปัญญาด้วยระเบียบวินัยและการทำตามหน้าที่ของตนเองนะ สามคือมีความมุทิตาคอยให้กำลังใจตัวเอง ให้กำลังใจใครไม่ได้ให้กำลังใจตัวเองให้กำลังใจพ่อแม่ด้วยไม่เป็นไรพ่อแม่วันนี้ทำไม่ได้เนี่ยลูกยังทำไม่ได้แต่เดี๋ยวจะตั้งใจทำมากขึ้น ถ้าเขากดดันเราก็วันนี้ยังทำไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะพยายามให้ยิ่งขึ้นไปแล้วเราก็บอกตัวเองว่าวันนี้ทำไม่ได้ไม่เป็นไรแต่เราจะพยายามให้ยิ่งขึ้นกว่าเดิมเราจะทำให้เต็มที่มากกว่าเดิมแม้วันนี้จะยังทำไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยทำต่อไปให้กำลังใจตัวเองกำลังใจที่ดีที่สุดคือกำลังใจจากความจริงความจริงคืออะไรยอมรับความจริงในปัจจุบันให้ได้ว่ามันได้แค่นี้ก็คือแค่นี้แต่เรามีความทุกข์ในปัจจุบันเพราะอะไรเพราะเราไม่ยอมรับความจริง ความจริงคือสอบได้เกรดเฉลี่ย สามจุดศูนย์ศูนย์ แต่ความไม่จริงคือฉันต้องการเกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ คำถามคือความจริงคืออะไร สามจุดศูนย์ ความไม่จริงคืออะไร สี่จุดศูนย์ ดังนั้นเราควรอยู่กับอะไร ความจริง ใครยอมรับความจริงได้ คนนั้นจะมีความสุข ใครยอมรับความจริงไม่ได้ คนนั้นย่อมตกอยู่ในความทุกข์ ดังนั้นยอมรับความจริงให้ได้ก็พอ สุดท้ายอุเบกขาคือการวางเฉยซะ การวางเฉยคืออะไร ก็ในเมื่อมันได้แค่นี้ก็ต้องตามนั้น เขาจะกระวนกระวายขนาดไหนก็ตามจะด่าทอต่อว่าให้เราต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ เราทำได้ไหมทำได้แค่ไหนทำแค่นั้น ถ้าทำไม่ได้ก็ทำได้แค่นี้ตามนั้น ที่เหลือเราจะขวนขวายในการทำต่อไป จะได้ถึงหรือไม่ได้ถึงต้องยอมรับความจริงให้ได้ว่าได้แค่นี้ ทำให้ได้แค่นี้แหละง่ายๆ